รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์ร่วมกับพันธมิตรภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์ยกทัพสินค้าราคาพิเศษช่วยค่าครองชีพให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลาภายใต้โครงการร่วมใจสู้โควิด -19 สินค้าราคาพิเศษช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ตอนนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงและมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นแต่เศรษฐกิจก็ยังคงชะลอตัวอยู่และส่งผลกระทบทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคการเงินภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์ผสานพลังร่วมกับพันธมิตรภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์ยกทัพสินค้าราคาพิเศษช่วยค่าครองชีพเพื่อแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนภาคใต้ในเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แม้ในภาวะวิกฤตแบบนี้แต่เราจะไม่ทิ้งกันภายใต้โครงการร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 สินค้าราคาพิเศษช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยากให้คนไทยได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพดีในราคาประหยัด กลุ่มธุรกิจข้าวตาฉัตรหนึ่งในพันธมิตรภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์นำโดยคุณมีนาหวังจิรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสได้กล่าวว่าบริษัทดำเนินธุรกิจตามปรัชญา3ประโยชน์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์คือประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนและบริษัทอันดับสุดท้ายซึ่งวันนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤตค่อนข้างหนักทุกหน่วยงานและประชาชนทุกคนต่างต้องสามัคคีร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกัน สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติและในบทบาทของข้าวตราฉัตรเรามีมาตรการให้ความช่วยเหลือประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตมาโดยตลอดและในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์ที่ให้พันธมิตรภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 สินค้าราคาพิเศษช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพของประชาชนในเขตพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีเพื่อสังคมซึ่งสินค้าที่จะมาจำหน่ายออกบูธได้รับการสนับสนุนจากบริษัทพันธมิตรภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์ได้แก่ข้าวสารไข่ไก่ไก่กุ้งปลาไก่ย่าง5ดาวผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปอาหารปรุงสุกพร้อมทั้งนำอาหารสัตว์เลี้ยงและอุปกรณ์สื่อสารมาจำหน่ายภายในงานอีกด้วย
ครับสำหรับงานในครั้งนี้ที่จะมีขึ้นใน วันที่ 5 ถึงที่ 7 มิถุนายนก็เป็นงานซึ่งเกิดจากความร่วมมือของเรียกว่าภาครัฐและเอกชนดีกว่า ก็คือทหารของค่ายเสนาณรงค์ เป็นผู้แทนของภาครัฐ กับภาคเอกชนก็คือกลุ่มพันธมิตรในเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ซึ่งได้ริเริ่มโครงการเพื่อพี่น้องประชาชนในการบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิดสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หาดใหญ่นะครับด้วยการจัดสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคในเครือของเจริญโภคภัณฑ์เข้ามาให้บริการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่หาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงได้ มาจัดซื้อจัดหาเพื่อไปบรรเทาความเดือดร้อนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดถูกกว่าทั่วๆไปครับ นอกจากการแถลงข่าววันนี้แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ไปทางสื่อต่างๆในพื้นที่ทุกประเภท ในส่วนของทหารเองเราก็จะ มีสถานีวิทยุ FM กองทัพภาคที่ 4 นะมีสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ซึ่งได้วันนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็มาเป็นผู้แทนก็จะสามารถนำข้อมูล ข่าววันนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับเรามีรถกระจายเสียงที่จะนำไปประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องในตลาดก็ดีในรอบๆเมืองหาดใหญ่ก็ดีให้มาใช้บริการกัน แล้วก็จะมี สื่อสัมพันธ์นี้ไปถึงสำนักงานสำนักงานจังหวัด เพื่อให้ชาวจังหวัดสงขลาได้รับทราบอย่างทั่วถึงครับ พื้นที่ค่ายเสนาณรงค์มีพื้นที่กว้างนะครับโดยเฉพาะบริเวณจัดงานก็กว้าง ที่จอดรถก็เยอะ แล้วก็ถ้าในกรณีมามากก็จะมีพื้นที่พักคอย พื้นที่พักคอยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ผ่อนคลายก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการ ถ้ากรณีที่มามากนะครับ ในเรื่องความปลอดภัย เรื่องการแพร่กระจายนั้นการคัดกรองก็อย่างที่คุณมีนาได้เรียนแล้วทางโดยปกติแล้วทางค่ายเสนาณรงค์เองก็มีความเข้มงวดในการคัดกรองผู้ที่เข้าออกค่ายอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ เชื่อได้ว่าน่าจะสามารถดำเนินการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้ง ผู้ที่ห่วงใยกิจการตรงนี้ได้ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงใยครับเราพร้อมเราจะดูแลอย่างดีครับ
จริงๆ ถ้าการจัดครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนว่าเป็นครั้งแรกที่เราร่วมกับทางท่านผบ.ค่ายเสนาณรงค์นะคะแล้วก็ที่คุยกันก็คือเป็นลักษณะของต้องการที่จะนำสินค้า ของกินเข้ามานะคะเป็นเน้นในเรื่องของอาหารอันดับแรกนะคะแล้วก็เราก็คัดเลือกเป็นพันธมิตรภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์ทั้งหมดนะคะที่เข้ามาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ CPF นะคะก็ สินค้าที่เป็นปลานะคะกุ้งไก่ไข่นะคะแล้วก็ CP Fresh Mart นะคะก็เป็น สินค้าหลายชนิดเลยเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของข้าวตราฉัตรนะคะที่เราขนเข้ามาซึ่งเป็นตัวหลักนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ 7-Eleven นะคะ True ทาง True ก็มาแล้วค่ะแล้วก็5ดาวก็ถือว่าเป็นอาหารพร้อมทานนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของ อาหารสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะที่คัดเข้ามาทั้งหมดเป็น 9 B ค่ะ วันที่จะจัดเนี่ยก็คือว่าเรากำหนดว่าจริงอยากจะจัดเป็นต้นเดือนนะคะแล้วก็แถลงข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่ 5 ก็ให้เวลาในการประชาสัมพันธ์วันที่ 5 ถึง 6 เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะคะแล้วก็วันที่ 7 ก็ 10 โมงถึงบ่าย 3 นะคะก็จัด 3 วันนะคะแล้วก็พื้นที่ที่คาดหวังก็คือว่าในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยก็มีประชาชนค่อนข้างหนาแน่นประชาชนเยอะนะคะแล้วก็มีความเดือดร้อนนะคะเราก็อยากจะให้พื้นที่จังหวัดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงหลายๆอำเภอก็สามารถเดินทางมาได้ถือว่าหาดใหญ่เนี่ยเป็น center ที่เราจะสามารถแล้วก็ใช้พื้นที่ของค่ายเสนาณรงค์เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของ พื้นที่แล้วก็ สถานที่จอดรถนะคะแล้วก็ความสะดวกซึ่งเราก็มั่นใจว่าถ้าจัดกับทางกองทัพทางค่ายเสนาณรงค์เนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะแล้วก็ในเรื่องของมาตรการต่างๆที่จะป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดแล้วก็การตรวจเข้มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเอามาใช้เลยก็คือ แอปไทยชนะนะคะที่คิดว่าคงต้องเอามาใช้นะคะตามมาตรการเพื่อป้องกันตรงนี้ด้วยค่ะ